แซ่บหัวปลาทูไหม สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพามาทำ มื้อนี้เราพามากินยำขนมเส้น ปลาทูนะคะปลาทูใส่ไอ้นี่ด้วยเนาะ หมูยอทอดนะคะ นี่ อร่อยมาก โอเคเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่า เริ่มที่เส้นกันเลย อยากกินมาหลายวันมาก ไปแช่ตู้เย็นมาดำเลย แช่ช่องฟรีซ แซ่บ นี่กินกับหมูยอ รสชาติจี๊ดจ๊าดมากนะ มาค่ะ เมมเต็มอ่ะ ทำไงวะ อัดไปตัดไป กำลังกินแซ่บๆเนาะ หมูยออร่อยมากเลย นี่ผู้ใดมากินตาปลาทูกัน แซ่บ ขอมากันแล้วทุกคน ยำมาไหมเลย
พี่โตคิดว่าไอ้เกจะใช้ อะไรอ่ะ
มากินน้ำกันก็ได้ แซ่บหัวปลาทูไหม
อ๋อข้าวต้ม ไม่ต้องไปให้ลูก ไม่
โอ้ย
เจจะมาขาย เจจะมาขายให้ดู
ใครจะกินหัวปลาทูต้องเคี้ยวให้ดีๆนะเกลือมันติดคอ
ด้วยดิหนูมากเลย
ไม่ต้องยำมาหรอกมากินนี่ก็ได้จะบอกว่าแซ่บมาก
ตัว
ใส่หมูยอยิ่งอร่อย
เอ๊ะ
มากินไหม มากินพร้อมกันเลยนะ
ลองดูนะลองดูเลย
จวดแต่ว่าต้องหั่นใส่น้ำตาล ยิ่งใส่หมูยอยิ่งอร่อย
เอ๊ะ
มากินละ
เอ้าเราก็ถ่ายหรอ
กลับมานั่งกินเลยเนี่ย
โอเค
หนูไม่ค่อยเน้นปลาทูนะถ้าจะเอาก็แกะเอา กินกับหมูยออร่อยมาก ขอใส่มือเลยได้ก่อน ขอใส่มือเลยละกัน ขอใส่มือเลยได้กะ ไปบอกภาษาเหนือใส่ นี่บอกพริกอันนี้เผ็ดดิ เห็นไหม ไปยำไหม ทั่วพูเอาไปแช่ช่องฟิตก่อน ดำปีๆ กินข้าวมายัง แซ่บไหม แซ่บหมูยอว่ะ หัวปลาทู ใช่ปะ
เผ็ดมาก
เค็ม
เผ็ด จวดมาก
อยากกินแบบว่าแซ่บๆถ้าอยากเผ็ดอีกอะ เนี่ยคุยพริกในใจ แซ่บหัวปลาทูอะ
กูก็ว่าอยู่ว่ากูผิดบ้านที่กระตุก
แบบ
หมาไม่อยากกินจวดว่ะ
แบบบกพริกหั่นเอา
โคตรเผ็ดอ่ะ มึงไปทำเหรอ
ไม่ต้องใส่เผ็ดนะ
ทำไมล่ะ
แซ่บ
มันไม่ใส่พริกไม่ใส่อะไร ไม่ใส่เยอะ มันไปย้ำทำไมอ้อม
พอโดนหมูยอเข้าไปไม่อยากกินอันนี้เลย
นะ
หมูยอแซ่บ
เนี่ยจะหมดแล้ว
อร่อยโอเคค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ใหม่ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่ คลิปหน้า บาย เผ็ด